จัดทรงลงล้อ โหลดหน้า สอง หลัง สาม กับ REVO Cab รุ่น Z Edition คันนี้เป็นสีดำสีหายาก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บนะคะ วันนี้แป๊บมีรถเข้ามาใหม่ใครที่กำลังมองหารถแต่งซิ่งคันนี้เป็น REVO Cab นะคะ แต่งฉบับจัดเต็มนะคะสำหรับวัยรุ่นไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน และที่สำคัญเป็นสีดำสีโคตรเท่มากๆเลยนะคะด้วยกระจังหน้า Rocco นะคะหน้าหล่อบอกได้เลยว่ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกโฉบเฉี่ยวมากๆคันนี้ แต่งมาให้พร้อมซิ่งพร้อมวิ่งอย่างแน่นอนแบบจัดเต็ม เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างของตัวรถกันเลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กเวลนะคะ แล้วก็มีฝาครอบตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเท่ๆยางปีใหม่ๆ เบิกไปให้ยกเซ็ตกันไปเลยจ้า เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างนะคะ สีดำสีเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนแบบคัดรถสวยมาให้คุณลูกค้ามาพร้อมนี่เลยนะคะ ฝาครอบด้วยโครเมียม แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีไฟที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยว แต่งมาให้แบบสวยหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพตัวรถรอบๆคัน อย่างที่แป๊บบอกนะคะล้อแม็กเวลจัดมาให้เต็มทั้ง สี่ ล้อ เป็นตัว Z Edition ของแท้แบบฉบับจัดเต็มนะคะ ลืมบอกไปนะคะเมื่อกี้ว่าจุดสังเกตของ Z Edition รุ่นนี้นะคะโป่งล้อตรงนี้จะนูนๆออกมานะคะ เหมือนกับตัว Prerunner ยกสูงนั่นเลย เดี๋ยวตามมาชมสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ด้านหลังเราก็ปรุงแต่งมาในส่วนของเหล็กค้ำหลบปลายหรือว่าเหล็กไทเทเนียม สวยๆหล่อๆ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะคะ คันนี้เราก็อย่างที่บอกเราโหลดมาให้พร้อมซิ่งไม่ได้โหลดจัดจ้านนะคะ โหลดเพื่อความสวยงามแค่นั้นเองนะคะ มีล้อสแปร์มีมาให้ครบนะคะท่อดังร้าวใจอย่างแน่นอน เดี๋ยวตามปั๊บมาชมสภาพภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเดิมๆเดี๋ยวให้ดูความเดิมนะคะ โอ้โห แข็งเจ็บนิ้วมากๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คของเรากลมสวยแบบทุกจุดเรียงรายนะคะ บ่งบอกได้เลยว่ารถสภาพเดิมๆจากโรงงาน และที่สำคัญของ Toyota REVO จะเปิดแคปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นี่เลยนะคะ อยากจะโพสท่ายังไงก็สวยได้เลย ภายในก็จะเป็นโทนสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้าพวงมาลัยสามก้านมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับกุญแจนะคะ รีโมทให้ถึง สอง ดอกกับเลขไมล์อยู่เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวตามมาชมคอนโซลด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเสียบ ยู เอส บี รับสายวางสายเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้หมด มีในส่วนของฟังก์ชันระบบแอร์ คันนี้เป็นเกียร์ใหม่นะคะ เป็นเกียร์ manual หก สปีดใช้งานได้ง่าย เบาะผ้าสวยกริบไม่มีรอยขาดหยักใยอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันบ้าง เบาะหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสวยงามสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวตามมาชมสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ผู้หญิงสบายๆแบบเราก็สามารถเปิดห้องเครื่องเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ รุ่นประหยัดน้ำมันเช่นเดียวกันนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มสภาพสวยมีมอกแผ่นเพจมีมาให้ มีแผงกันความร้อนฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดนะคะไม่มีรอยบิดเบี้ยวแต่อย่างใดมาดูคานกันบ้างนะคะสภาพคานของเราก็เป็นคานเดิมๆน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนอาร์แต้มสีมีมาให้ครบ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถคันนี้จึงแป๊บพามารีวิวเป็นรถกระบะแคปเป็นสีดำสีหายากแต่งจัดหนักจัดเต็มพร้อมซิ่งพร้อมวิ่งอย่างแน่นอนสายวัยรุ่นไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนยังแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะคันนี้เป็น TOYOTA REVO Cab เป็นเครื่อง สองจุด สี่ เจ เป็นตัว Z Edition ปีใหม่ปี สองพันสิบเก้า กับราคาพิเศษมากๆเลยนะคะอยู่เพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจองง่ายๆเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทประวัติดีจัดฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเรียกว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะออกรถวันนี้ขับฟรีถึงปีหน้ารับไปเลยโปรช่วยผ่อนมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทสนใจแล้วรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า จองแล้วนะคะเรียงเพียงคุณลูกค้าแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาเลยนะคะคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นและเป็นสีหายากเป็นรุ่นท็อป สิบ ก็ว่าได้นะคะใครสนใจแล้วรีบโทรมาเลยนะคะบ๊ายบาย